ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องเพื่อนพ้อง ชาวโลก ชาวเฟซทุกทุกท่านทุกทุกคนนะคะ อ้าว เช้าวันนี้นะคะ เช้านี้อนุญาตให้ตัวเอง ครอบครัวตัวเอง กิจการงานของตัวเอง มีชีวิตที่ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นกันนะคะ ทุกคนทุกคนทุกคน หยิบจับอะไรง่ายๆ สบายๆสำเร็จได้บ่อยๆ ทุกวันทุกเวลาทุกวินาที เปิดรับการไหลของเงินทุกทิศทุกทางทุกสกุลให้ไหลมาเทมาอย่างไม่ขาดสายในทุกทิศทุกทาง เปิดรับการงานไหลมาเทมาอย่างไม่ขาดสายในทุกทิศทุกทางนะคะ สั่งกันนะคะ สั่งลองทำลองสั่ง สั่งสิ่งดีๆ เข้ามาในสมองของเราทุกเช้า ทุกเช้า ทุกวันทุกวัน สิบเจ็ด วินาทีนะคะ ลองสั่งดูต่อครั้ง สิบเจ็ด วินาทีพูดออกมาจากใจเลยค่ะ สั่งในสิ่งที่ดีเข้ามาประสบผลสำเร็จอย่างแน่นอนนะคะ ขอให้ตัวเองมีความสุข หยิบจับอะไรง่ายๆ สบายๆได้บ่อยๆ เงินงานไหลมาเทมาอย่างไม่ขาดสายในทุกที่ทุกทาง ครอบครัวมีความสุข บริวารทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพดีเยี่ยมกันทุกคนทุกคนทุกคน เงินเงินไหลมาเทมา ฉันรักเงิน เงินรักฉัน เงินลอยในอากาศ ฉันดึงดูดเงินได้อย่างง่ายๆ สบายๆ เพราะฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน ดึงดูดทองขนาดใหญ่ สั่งดูนะคะ สิบเจ็ด วินาทีต่อครั้งที่ทำได้ผลสำเร็จแน่นอน ลองสั่งดูนะคะ อยู่ที่ปากประกาศสิทธิ์ของเรา ใครสั่งได้ ดีกับครอบครัวตัวเอง กับสมองตัวเองนะคะ สั่งให้มีความสุข มีความสุขนะคะ จิตใจร่าเริงเบิกบานแจ่มใส มีความสุขสนุกสนาน ทำอะไรประสบผลสำเร็จอย่างง่ายๆ สบายๆนะคะ ทุกคนทุกคน ลองทำ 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 สั่งดู สั่งดูนะคะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนทุกคนนะคะ รักค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ